ก่อนหน้าเนี่ยคือนั่งพับเพียบไม่ได้เลยไหว้พระกราบพระไม่ได้มาเป็นเวลา 5-6 ปีแล้วอะตั้งแต่เส้นเอ็นหัวเข่านี่ฉีกขาดแล้วก็ไปซ่อมมาแล้วเป็นแสนอะ ก็ยังเดินไม่ได้ ทีนี้ก็คือพอค่อยๆกายภาพแล้วเดินได้แต่ว่านั่งพับเพียบไม่ได้เลยนะคะตลอดเวลา 5-6 ปีไปวัดเห็นเพื่อนๆเขากราบพระเราก็อยากกราบเนาะทีนี้เราก็ก้มกราบไม่ได้เวลาเราลงไปปุ๊บเพื่อนก็ต้องมา ยก พยุงขึ้นทุกครั้งเลยเราก็รู้สึกเกรงใจบางทีเราก็ไม่เป็นไรเรายืนไหว้แล้วกันก็อธิษฐานขอให้วันหนึ่งนะเราเดินเราได้มีโอกาสได้กราบพระอีกตอนเนี้ยเราก็ได้กราบพระได้แล้วนั่งพับเพียบได้นั่งสมาธิได้ ขอบคุณโซกี้ <laughs> ที่มีอุปกรณ์ที่ให้เราสามารถ กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ
กี่เดือนครับ
3 เดือนนะประมาณเนี่ยเพราะเริ่มใช้ประมาณเมษาช่วงโควิดพอดีเลยพอดี คุณโหน่งเขาชวนมาลองก็ จริงๆก็ไม่ ได้คิดว่าจะเข้ามาซื้อสินค้าอะไรไปใช้นะแต่เขามาลองดูก็ เพราะราคามันก็คือไม่สูงอะนะ10,000 กว่าบาทเราก็คิดถึงถ้าเราไปนวดน่ะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็นวด1 ครั้งเดือนหนึ่งก็นวด5 ครั้งใช่ไหมฮะครั้งหนึ่งเนี่ย500ก็คือชั่วโมงละ200 2 ชั่วโมงก็400ทิปอีก100ค่ารถไปกลับอีก เรามานั่งคำนวณว่าถ้าเรา2 เดือนเนี่ยเราประมาณ2 เดือน3 เดือนเนี่ยเราก็ซื้อเครื่องได้แล้ว เราลองใช้เครื่องดูแล้วกันเพราะฉะนั้นปรากฏว่า เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปเขานวดแล้วค่ะ ก็ได้เซฟเงินก้อนนั้นขึ้นมาตอนนี้คือที่บ้านอ่ะซื้อทั้งเซตเลยคือทั้งเตียงทั้งอะไรเนี่ยหมดเลย แล้วครอบครัวเราก็ได้ใช้ทุกคนเลยค่ะ เช้าตื่นมาเนี่ยคุณพ่อก็ได้ใช้ลูกก็ใช้ลูกสาวก็ใช้ แล้ววันแรกที่คุณพ่อมานะคุณพ่อก็ถือไม้เท้ามาเขาเดินไม่ได้ ตอนนี้เขาเดินได้แล้วเขาประทับใจมากเลย
โชว์ตัว
เขาก็แบบว่ามันก็ดีนะเตียงก็ทำให้เขาเดินแบบเดินได้อะ
โชว์ตัว
<laughs> ก็คือไม่คิดว่าจะนะเอาเฮียออกมานี่เลย มาให้ดูหน่อยเดินมาให้ดูหน่อยเพราะปกติเขาจะต้องถือไม้เท้ามาวันที่มาครั้งแรกอ่ะ เราไม่ได้มาด้วยเขามากับน้องซันที่ลูกเมื่อกี้ แล้วเขาก็ต้องถือไม้เท้ามาวันนี้เดินได้แล้วอ่ะ คุยหน่อยละกัน <laughs> ก็ว่าเดินได้แล้วไงตอนแรกถือไม้เท้ามาเนาะ
ต้องซ่อนได้ข่าวว่าต้องซ่อนไม้เท้า
นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่กล้าพูดนะอาย
โชว์ตัวก็ดีอยู่แล้ว
โอเคน้องคุณพ่อ ไม่กล้าพูด
ทีนี้นะคะตอนนี้ก็คือพี่จาเนี่ยได้บอกเรื่องราวเหล่านี้กับอีกหลายๆคนเพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่มีปัญหาในเรื่องของหัวเข่าการเดินซึ่งถ้าบอกให้พี่ยาว่าให้หยุดพูด1วันได้ไหมไม่ได้ <laughs> พูดทุกวันเลย
ไม่พอดี
ค่ะ
เพื่อนที่เคยไปไหว้พระไปวัดเพราะนี่เป็นคนชอบไปทำบุญนะฮะก็จะรู้ว่า ช่วงหนึ่งเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาพี่เขา ก้มกราบพระไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้เลยณวันนี้พี่เขาทำได้เพราะอะไรอ่ะเขาก็ถามเรื่อยเลยนะไปไหนไปทำอะไรมาทำไมอย่างเงี้ยก็เลยชวนเขามาแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าเขาเห็นเราแหละเขาก็เชื่อเขาก็ถ้าไม่เห็นอย่าง กับตาเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเลย นะคะก็เลย <laughs> ต้องขอบคุณโซกี้นะคะ <laughs>
ขอบคุณมากค่ะ